รถบ้านมือเดียวหายจากป้ายแดงไปสี่แสนกว่า ผ่อนแค่ ห้าพัน เข้าศูนย์ตลอด อุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรอง book service ครบ ภายในใหม่มาก ออปชั่นโคตรเด็ด วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ MG ZS หนึ่งจุดห้าดี ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับนี่สภาพเพิ่งเข้าใหม่ ๆ เลย บอกว่าแจ่มมาก ๆ เลย และที่สำคัญนี่ book service คู่มือกุญแจสำรองมีมาให้ครบ ลูกค้าเข้าศูนย์ทุกๆ หมื่น กิโลโอ้เข้าศูนย์แบบ ดูแล service รถดีมากอะ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่ ไม่ไม่รู้ว่าเห็นไหมหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นนี่ตรงนี้แปดหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งแสนรถคันนี้วิ่งอยู่แสนหมื่นลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดเลย เป็นรถบ้านมือเดียว ดูดูรอบๆรถ รถสวยมากอ่ะ อ่าเดี๋ยวมาไล่ดูกัน ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะ นี่เป็นโปรเจคเตอร์ แต่ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะ ล้อเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลย ขอบ สิบหก ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลย ยางดอกยางยังลึกอยู่นะ ใช้งานได้อีกอใช้งานอีกสักประมาณปี สอง ปีได้สบายสบายดู rack หลังคามีมาให้นะครับเดี๋ยวพาดูรอบๆรถก่อน ด้านหลัง ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มา สาม จุด อ่าโลโก้ ZS มีระบบ iSmart ต้องบอกว่าอัจฉริยะเอามาก ๆ เลย คือถ้าเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าออปชั่น MG กินขาดแน่นอนอ่าแต่ว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอ่าด้านหลัง ตัวนี้มียางอะไหล่นะครับอ่ายางอะไหล่นี่ เป็นล้อแบบทดแทนอุปกรณ์มีมาให้ครบ เดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพรถบ้านมือเดียวอ่าเลขไมล์วิ่งอยู่หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นกิโลไปดูสภาพเบาะก่อนอ่าปูพรมกระดุมให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือสภาพรถเพิ่งเข้าเลย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่านอกจากล้างรถแค่นั้นเอง ภายในมาแบบนี้เลย ได้จากลูกค้ามาแบบนี้เลยครับ ดูดินะเบาะยังตึงๆอยู่เลยอ่ะเบาะตึงๆ ไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเลย แค่ดู book service ก็รู้แล้วว่าลูกค้าดูแลรถดีมาก อ่าเดี๋ยวมาดูข้างใน นี่ ดูเลขไมล์ก่อน นะ เลขไมล์รับประกันเลขไมล์แท้นะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สองร้อยเก้าสิบเก้ากิโล อ่าพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ต้องบอกว่า option ของ MG ที่บอกแล้วว่า MG ให้มาให้มาสุดยอดมาก อ่ะเดี๋ยวดูสั่ง ฮัลโหล MG ดูที่หน้าจอ บอกรอฟังอยู่ เปิดกระจก เปิดกระจกให้หน่อย อ่า นี่ เห็นไหม เฮ้ยสั่งได้ ตัวนี้ไม่ได้มีซันรูฟนะ อ่า ก็คือ จริงๆอ่ะบ้านเราอ่ะ มันไม่เหมาะกับซันรูฟอยู่แล้วด้วย ข้อเสียของซันรูฟนะ ข้อเสียของซันรูฟมีนะ ข้อเสียคือของ MG เนี่ย พอถ้าสมมุติว่า อ่าแดดร้อนๆเนี่ยไอร้อนลงมาข้างล่างเลยนะครับไอร้อนลงมาเลย แล้วก็มีโอกาสที่นานๆไปที่จะโอกาสที่จะรั่วมีครับ ตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองนะ มีแต่คนบอกว่า MG กินน้ำมันถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่า MG กินกว่าแน่นอน แต่ด้วยมันแบกมันแบก body รถนะครับ มันแบก body รถ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี อ่า ร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสองร้อยอ่าแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยกันเนี่ย MG สมรรถนะ ดีกว่าเยอะ นะดีกว่า แต่ด้วยที่มันแบก body ทำให้เวลาออกตัวมันอืด ต้องบอกก่อนนะออกตัวอืดแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะ ขับแบบมันๆ หรือว่าเราจะเร่ง เร่งแซงอะไรเนี่ยนะ ถ้าตัวเกียร์เนี่ย เนี่ยเกียร์เนี่ยให้ตบไปทางด้านคนขับนะโยกไปทางนู้น อ่ามันก็จะทดเกียร์ลงมาให้ นะหนึ่งเกียร์ทำให้ kick down ขึ้น นะ kick down ขึ้น อ่าดูรอบๆข้อดีมีครับข้อเสียมี อ่าข้อดีเลยข้อดีของมันเลยคือ ซื้อ MG เนี่ยได้รถปีใหม่ อ่าที่ราคาไม่สูง ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ เจ็ดแสน กว่า วันนี้ผมขายอยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง อ่า สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หายจากป้ายแดงไป สี่แสน กว่า แล้วก็พอเริ่มต้นแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น อ่า ห้าพัน กว่าได้รถปี สองพันสิบแปด แล้วก็ออปชั่นต้องบอกว่า ดีกว่า ดีกว่ารุ่นอื่นๆนะนะถ้าเปรียบเทียบสเปคใกล้เคียงกัน segment ใกล้เคียงกันนี่ไม่มีรุ่นไหนสู้ เอ็ม จี ได้แน่นอนนะข้อเสียก็มี <coughs> ข้อเสียคือ อะไหล่หายากนะบอกก่อนเลยคืออะไหล่บางตัวข้างนอกไม่มีนะต้องรอเบิกศูนย์แล้วตอนนี้ เวลาเข้าศูนย์เนี่ย รออะไหล่หลายวันนะอันนี้คือข้อเสียแต่ว่ารถมันยังปีมันยังใหม่อยู่นะรถยังใหม่อยู่ถ้าเราใช้งานไม่สมบุกสมบันเนี่ยยังไงรถก็ไม่พัง เอาผมเข้าไปอ่านข้อมูลเอาไปหาข้อมูลมาข้อดีข้อเสียจากทั้งในพันทิปทั้งในเพจนะมีทั้งคนบอกทั้งข้อดีข้อเสียคนใช้งานอยู่ก็ยังบอกว่าดี นะบางคนใช้งานก็มีปัญหาก็มีครับ <coughs> แต่ด้วยราคาขนาดนี้ออปชั่นขนาดนี้ ผมมองไงมันก็คุ้มอ่ะ คุ้มมากๆเลย ดู body ผ่อนแค่ห้าพันกว่าบาทเท่านั้นเอง <coughs> บางคนนะบางคนไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้ เอ็ม จี เลยแต่บอกว่ามันไม่ดี ไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้แต่คนที่ใช้อยู่บอกว่าดี เออคน คนอะไรอะ คนใช้ไม่ว่าคนว่าไม่ใช้ นะเลือกกันเอานะเงินอยู่ในกระเป๋าเราชอบแบบไหนลองศึกษาข้อมูลดูแต่ถ้าสนใจคันนี้นะย้ำอีกทีหนึ่งว่ารถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงมาเลย นะอุปกรณ์กุญแจสำมืออ่าอุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองมีมาให้ครบนะ book service มีมาให้ด้วยแล้วก็คันนี้เจ้าของเก่า เข้า service ศูนย์นะศูนย์บริการทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโล สภาพยอดเยี่ยมมากคันนี้นะถ้าใครสนใจติดต่อมาเลยผมมาโนชครับ